โอ้
ขนาดเลย
เป็นกำลังหุ่มเอาเอิงไหม โลจักบาทครับเอิง
โอ้ทางนี้เพิ่นขายโล200นะครับ
200
200 โอ้ขายนำบ่ทันเลย
อ๋อโธ่ ขายนำบ่ทันแล้วครับเอิงโลละ200เอา มาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ ปาดโธ่
ยาวบ่เอาหลาย เอาครึ่งโล
โลละเท่าใดก่อนแม่น้อม โลละ300บ่ครับ มาเด้อครับมาเด้อครับเอิงไข่มาแล้วเด้อสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเสาร์วันพฤหัสครับเสาร์นี้ผมอยู่ตลาดนัดเสาร์วันพฤหัสบ้านสองคอน ตำบลสองคอนอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับอู้คึกคักขนาดเลยครับตลาดนัดช่วงเทศกาลครับพี่น้องครับเมื่อคืนฝนตกพร้อมมานะเดี๋ยวไปหารอเบิงเอืองเบิงอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮากันครับ โอ้ผลครับข้างในพุ่น โอ้คนแบบหลายเลยครับ เอาคึกคักแนวจังหน่อยตลาดช่วงเทศกาลครับ ปาเดี๋ยวผมพารอเบิ่งแนวอยากนี่กินบ้านเฮา ทางนี้จนได้เอื้องแล้ว
แอบสวยใส่กล้องนี่ค่ะแอบสวยใส่กล้อง
<laughs> เอื้องบ้านเฮานี่บ่ครับ
แม่จ้า
อ๋อ เฮาขายโล
จีก็มีนะ
จังไดครับ
300ค่ะ
โลละ300เท่านั้น
ค่ะ
อ๋อ มันเป็นเอื้องหยังครับแบบนี้
ฮะ
มันเอื้องหยังตัวลายๆนี่ไหม
อึ่งเผาอึ่งยาง
อ๋อเอื้องหยางกับเอื้องเผา
ไอ้นี่คืออึ่งยางอันนี้คืออึ่งเผา
อ๋อ โล300นะครับ
ขายโลจังได๋ 300 ค่ะ
300เท่านั้นครับแม่เอาแม่
โอ้ขายรวมบ่ แม่น ขายรวม
เฮา เอื้องหยางเอื้องเผาเอื้องบ้านเฮา <laughs> ฝนตกแห้งบ่ครับแม่ทางนี้
ก็แห้งอยู่ค่ะ
โอ้ฝนตกแห้งเด้อครับทางนี้ครับ เอามีหลายแนวอยู่แนวกินบ้านเฮากุจี
จ้า จุจีบ้านเฮา
บ้านเฮากองละ20บ่แม่
จ้า
กองละ20 บาทเด้อครับ โอ้ทางฝนตกลมแห้งเพิ่นว่าทางนี้ครับ เอาเดี๋ยวเฮารอเข้าไปเบิ่งทางในเพิ่นครับพี่น้องนี่ เป็นตามีอยู่ครับเป็นตามีเอื้องเผาตัวใหญ่ๆอยู่หั่นนะ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะข้ามไปทางพี่เขาก่อน อ๋อเพิ่นหุ่มหยังกันอีกเนาะทางนั้น อ๋อเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับเพิ่นได้หยังบ่หั่น เอื้องบ่ทางนั้น <laughs> โอ้ ลูกค้าเพิ่นหุ่มจนจะเบิดแล้วท่าน ว่าท่านได้เข้าฮอดตลาดอยู่ มีแต่เอื้องบ้านเฮาเด้อครับเหนียว ปาดโลเท่าใดนี่ โอ้
ขนาดเลย
เพิ่นกำลังหุ่มเอาเอื้องไหม โลจักบาทครับเอื้อง
โอ้ทางนี้เพิ่นขายโล200นะครับ
200
200 โอ้ขายนำบ่ทันเลย
อ๋อโธ่ ขายนำบ่ทันแล้วครับเอื้องโลละ200เอา มาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอาพี่นะ คักแน่อหลีเด้อ
พอดีถือกับพี่น้องทางกรุงเทพมา ถือช่วงเทศกาล
เจ้านี่เพิ่นมาสายๆแหน่จักหน่อยเด้อครับเอื้องโลละ200เท่านั้นบ่ทันได้เข้าฮอดทางในตลาดอยู่ไหม
ได้จักโลแล้วพอเจ้า
ปาดเบิดแล้วครับพี่น้องครับ
ได้ครึ่งโล
เอาพุ่นละโล2โลเบิดแป๊บเดียวครับเบิด
ปีละเทื่อเนาะพอเนาะ
ของกินแซ่บๆบ้านเฮาครับ จะใครบ่ใครเอาโหลดเพิ่นว่าเอาเบิ่งลูกค้าเพิ่น บ่ได้เข้าหอดทางในซ้ำ
เดี๋ยว
โอ้คักแน่อีหลีเด้อครับ
มาแรกจับใหม่มาแรกจับใหม่
มื้อแลงจับใหม่
มาแรกนี่โค้มเด้อมาแรกเนี่ย
ปาดโลละ200ก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
โลละ200ขายนำกับบ่ทัน
เอาผู้ขาย
ขายนำก็บ่ทัน จักแม่นไผเนี่ยเด้อบัดนี้จะขายซี้นขายเสื้อขายผ้าแล้วครับมาเอาอึ่งบัดนี้โลละ200พี่น้องครับ พี่เบิ่งลูกค้ามันเต็มเอ้า
ไปแล้ว
ตัวนี้ไปล่ะ ตัวนั้นปล่อย เบิดล่ะ
ข้าวเดียวเกลี้ยงเลยวันนี้
บ่ทันได้เข้าฮอดในตลาดอยู่
อาหารเรื่องน้อยๆเดียว
เนี่ยทางนั้นก็คือห้องโอกๆเพิ่นซื้อมาหรือมาขายครับนะ เอามาขายแม่นั่น พุ่นกำลังมาอีกพุ่นครับผู้หนึ่งพุ่น ใส่กระสอบมาล่ะ เพิ่นขายโลหลายปานใดบุพุ่นนะ เบิดแป๊บเดียว โลละ200พุ่นนะ คักเลยครับ เอาเอื้องมาหลายอยู่เด้อพี่น้องพุ่นผู้หนึ่งเพิ่นกำลังเอาใส่กระสอบย่างเข้าไปพุ่น ทางนี้ก็เอื้องคือกัน
นี่ก็อึ่งคือกัน ใหญ่ไป
ตัวนี้เอื้องใหญ่
โอ้ยไม่ได้อึ่งเผาตัวนี้เอา
โอ้บัดนี้มีแต่อึ่งเผาบัดนี้
โอ้ โอ้
ตัวใหญ่
มีแต่เอื้องไข่เลย
เดี๋ยวแม่ผู้เฒ่าต้มหน่อยนี่
เพิ่นขายโลจังได๋ครับเนี่ย300
ได้ถุงเจ้า
ขายโล
โอ้ยสุว่ายกเบิดแล้วเนาะ
ขายโลจังได๋
มันเบิดผู้เอาได้นี่อึ่งเผาได้
เอาขายไหมครับนี่แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วนี่ของเพิ่นยังเบิดละหั่น
250%
โอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่เด้มันตัวใหญ่เด้ตัวนี้
เอาถุงมาถุงมาก็สิเลือกเอาถุงมายืมเนี่ย
เอาตัวนี้มันใหญ่
เอาอึ่งไข่เนาะ
เอาอีกครับเอาอีก
เทียบ
ซื้อไปเลยได้2 โล
บัว
โลละ3
เออ
โอ้ยมันเบิดผู้เอาดอก
มานี่มาอีกเด้อครับเอื้องเอาช่วงนี้เอื้องนี่แหละ เอื้องบ้านเฮาครับเอื้อง ถ้าจะว่าฝนแหลกก็แม่นนะครับฝนแหลกบ้านเฮานะที่มันออกนะครับ
เมา
ยัง
ไก่จะมีเมา
ช่วงนี้มันยังบ่ทันค่อยมีแมงเม่าดอกครับช่วงนี้แมงเม่ามันบ่ทันหลายนะมันจะเป็นไข่มันหลายๆกว่า ไข่กว่าช่วงนั้นอยู่ครับช่วงนั้นโลละ500ช่วงนี้โลละ300เพราะว่าพอซื้ออยู่เพราะว่า รอบแรกที่เนาะโลละ500พุ่นนะครับ
นี่มันตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่พร้อมตัวนี้ โอ้นี่พอซื้ออยู่เด้
เจ้าขายอยู่นี่นี่ที่ต้นขาย
อ๋อตัวนะ นี่ตัวใหญ่ๆเลย
ถุงก็บ่มี
ถุงก็บ่มี ขายยกโลดจังอันนี้
โอ้ยจะขายยกจังไดเนาะเดี๋ยวไปตก
จะไปต้ม เอาแบ่งกันเอาครับแบ่งกันเอา ผู้หนึงก็ยกไปที่ละก็ไปแบ่งกันมาเนี่ย โอ้คักเด้อครับอึ่ง ใครเหลียฝนมันแห้งอะนะพี่น้องเจ้านึงบางหันเพิ่นเข้ามาก็ฮอดบ่ทันได้เข้าในตลาดเลยครับเบิดเจ้านี่คือกันนี่เพิ่นออกมาลัดเอาทั้งพี่เลยพี่ สองตัวเต็มกำมือเลยป้าดโธ่ มันตัวบักใหญ่เลยไหม
แล้วถุงข่อยสิเฮ็ดจังไดเรามาทานี่
แนวนี้ ก็เป็นตาต้มแซ่บครับ
ย่านเนี่ยเรามีถุงเนี่ย
ยายเราเตรียมถุง
โอ้ยสิยากว่ายกอีหยังจะ
ของยายข่อยขอถุง
โอ้มันตัวใหญ่ครับผมก็อยากได้อยู่
ขาย
โอ้ย
จักโล
โอ้มีแต่เอื้องไข่เลยนี่
โอ้บ่คือน้อยแต่ว่า
พ่อใหญ่ข่อยขอถุงแต่แน่ใบหนึ่ง
ปาด
ใช่เลยเจ้าของอื่น
ข่อยสิซอยจะซื้อบางละมุงของไปเห็นแล้ว
เอ้า
คุณนะ เบิดอยู่นี่แหละเอื้องเพิ่น
เจ้าสิยากว่ายกอีหยังจะปล่อยลงนี่ผู้ละเล็กละน้อยมันสิคู่กันได้
แม่นอยู่ครับ
เพิ่นก็ฟ้าวแน่เด้
อ๋อตีโทษพุ่นนะครับ เอาเลือกเอาเลือกเอาอู้ไข่เต็มท้องเลย เอิ้ดมีแต่อึ่งไข่ไหม
คือใครคัดเอาแน่นี่
หยุมเอาหยุมไปหยุมมา <laughs> โอ้ตายแล้วแม่ค้าก็บ่มีถุงพุ่นครับเอาถุงน้ำบักผลไม้เพิ่น
แน่นะคะยกสอง
โอ้ นี่ตัวใหญ่มีแต่อึ่งไข่อึ่งบ้านเฮาเลยเนาะครับเนาะ
แม่
มันเป็นของบ้านเฮาเลยครับ พอซื้ออยู่ครับช่วงนี้โลละ300บ่แพงนะครับช่วงที่แล้วหั่นโลละ500พุ่นไหม เอา ป๊าดบรรยากาศช่วงเทศกาลครับคึกคักขนาดเลยครับ เอาเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งแนวกินน้ำกันครับพี่น้องครับ พูนพุ่นล่ะผมจะพาย่างเข้ามาในเพิ่นนะครับ ข้างในเพิ่นส่วนหลายเราจะเป็นแบบ ของกินบ้านๆเป็นพวกอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานะพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไปเบิ่งอึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดว่าจะมาหาเบิ่งอึ่งมาต้มจักหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งพูนเพิ่นผมซื้อหยังกันไหม ของฝ้าวเนี่ยจักหน่อยครับเดี๋ยวบ่ทัน ของดีๆนะอู้อึ่งครับ ทางนี้มาแล้ว พี่ ป่าแม่น้ำโขงอึ่งโอ้มันห้องอยู่พี่ตัวนี้ ป่า จักป่าย้อนปลาเปลี่ยนด้วยครับพี่น้องนี่ปลาย้อนปลาเปลี่ยน
มันกินในมันยัง
แมงสร้าง
เปลี่ยนอาหาร
โอ้มาแล้วเด้อพี่น้อง
นึกว่าให้เท่ไว้เด้อ
อ้าวแม่ค้าคือเอากะละมังเตี้ยแท้บุ <laughs> มันสิโดดออกเบิดแล้ว
เครื่องโลกแล้วก็ต้มแล้วก็ใส่
จักกบจักอึ่งวันนี้โอ้ปลาย้อนก็หลายเด้อครับ ปลาย้อนมีตัวใหญ่โอ้เพิ่นอยู่ในเพิ่นปลาย้อนใหญ่
ตัวนี้ 4ขีด เอา4เด้อ
อ้าว เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งเอาอันปลาย้อนเบิ่งเอาอันนี้
3 3 4 12 120
ฝนตกแห้งเนาะครับทางนี้เนาะเพิ่นได้อึ่งมาล่ะ
เออโลละ300โลละ300
โลละ300ครับโอ้มันสิโดดออก <laughs> แม่ค้าคือเอากะละมังหน่อยแท้
เออมันสิโดด กะละมังหน่อยยังว่าอู้จะเป็น
ตีตัว อึ่งเผาอึ่งยาง
คอยเอาเก็บออกอยู่เอาออกไม่เพิ่นเลือกบัดนี้เพิ่นก็เลยอันนี้
นี่ครับพี่น้องครับเอา โลละเท่าใดครับแม่ค้านี่
โลละ30 บาท
โลละ300
โลละ300
โลละ300 บาท
โลละ300
เพิ่นสิ มีกบใหญ่มาพร้อมเอ้ากบก็ได้
ก็ตะโอก็ตะเลนนะเว้ย
110 บาท
กบก็เป็นตาได้ยำคูบอยู่ดอกอึ
จักบาทละกบหันนาง
กบนี่บ่เอา100 บาทพอทุนมา ซื้อ100 บาทนี่
อ๋อปลาย่อนซุ่มนี่คือมีตัวใหญ่แท้
เอาไหม เอา3 โลบ่
อ๋อ
เลือกออกใส่กะละมังลูกใส่พระถาดฮะ
เราจะเอาลูกมัน เอามาเบิ่งเอาครับเอื้องมาอยู่เด้อมื้อนี้ มันกระโดดนะมันน่าจะมีหลายเจ้าอยู่ครับเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งจังซี่ก่อน แอดก็ว่าจะซื้ออยู่หั่นนะ แหนมต้มแหนมต้มบ่ไปไต่เอื้องคือเพิ่นครับ <laughs> คือห้องสนั่นอยู่อกอากอกอากอยู่ว่าซั่นดอก ฝนตกแห้งบ่ครับทางนี้
โอ้แห้งอยู่เมื่อคืนน่ะ
โอ้แห้งคักบ่
น้ำจะหล่น
โอ้ แม่นบ่ครับ
อยู่หน้าหาง
อยู่บ้านผมน่ะพอแต่ซุ่มๆนี่เด้ อยู่ทางพุ่นนะทางไอ้บัน
น้ำหล่นดีมาเด้อมาเด้อ
โอ้ผมว่ามาแถวนั้นคือน้ำเต็มให้หน้าอยู่ผมว่า อยู่บ้านคือจังกันซ้ำหนึ่งตอนนั้นเด้
น้ำเต็มให้หน้ามาน้ำทางกัน
โอ้
มาเด้อพี่น้องดอก
ตาสะอ่อนจะแม่นเพิ่นสิได้อึ่งหลายเนาะ
พระเจ้าได้
แต่นี่ดอกกระเจียวดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวถุงละเจ้า
ถุงละ20 บาทบ่แม่
แม่น
ซื้อไปให้แม่บ้านบ่
เอามาลวกกินเลย
บ่เอา
เก็บมาหวานคำ
เอา ดอกกระเจียวขาวครับพี่น้องเอาซื้อไป
แซ่บได้ดอกกระเจียวขาว
มาผู้เดียวครับมื้อนี้ <laughs> ว่ามาเลาะเบิ่งอึ่ง ครับห้องอยู่นี่ละหลานยังอยู่ครับยังอยู่ เพิ่นกำลังห่มจังว่าผมสิย่างไปเบิ่งทางพุ่น ครับผม เอาไปเลาะเบิ่งนำกันครับ มันฝนแห้งเด้อพี่น้องครับทางนี้อึ่งออกหลายอยู่ เอาผมซื้อดอกกระเจียวไปซะก่อน พวกอึ่งเดี๋ยวจังสิเลาะหาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ ว่าอย่ามาเบิ่งไอ้ปลาย่อนกับอึ่งหั่นล่ะมันเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อ๋อผุนทั้งผุนคนก็ห่มครับเด้อครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หยังนะ เดี๋ยวเราค่อยเลาะไป ทางนี้มีอยู่
ได้จ้ามาเบิ่งมาเบิ่งมาส่ง
ออบอยู่ไสเนาะ ปลาแม่น้ำโขงก็หลาย
แม่นมื้อนี้ตัวใหญ่นะ
ปลาเอินปลาโจกปลากดไง
โอ้โห
อ๋อนี่บ่เมื่อคืนนี่เพิ่นบ่นอนเพิ่นไปเฮ็ดอันนี้ติซั่น <laughs> ไปหาอึ่งนี่ติซั่น
บ่นอนบ่อยู่บ่นอน บ่อยู่บ่นอน ตักเอาโหลดนะจะเป็นเฮ็ด
ปาด
ตักเอาโหลด จำเบิ่ง
อันเฮาขายโลจังได๋ครับอึ่งเนี่ย เป็นอึ่งบ้านเฮานี่บ่
350แม่น
โอ้
แต่คือเขาขายในออนไลน์เขาขาย500 แล้วแต่ผู้ขาย
ครับ อึ่งบ้านเฮาเด้อพี่น้องครับ
หมองมันบ้านนอกเฮามันอยู่ไกลหมองมันก็ขายราคาตามนี้
อึ่งเผาเนาะ เป็นตะม่วนเด้ผมเห็นน้ำเต็มให้หน้ามื้อเช้านี่เพราะเพิ่นสิได้อึ่งได้นี่วะ <laughs> ขี่รถมาทางนั้นน้ำเต็มให้หน้าเลยครับ
แม่นตกแบบเที่ยงในทางบ้านข่อยอยู่นาขาม
แม่นบ่ครับ อ๋ออยู่ทางพี่
ทางผู้
ทางพี่เพิ่นว่ามันล่มพร้อมเด้
บ่มีลมบ่มีลม
อ๋อทางนี้บ่ล่ม
ทางนาขามบ่มีลม ม่วนดีมันตกแบบเที่ยงนำ
เอามาแล้วเด้อครับพี่น้องครับอึ่งอยู่ตลาดนัดเช้าบ้านสองคอน อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มต้นอยู่3โลละ300นะครับถึง350 บาท เอามาเบิ่งเอาครับ หลายแนวปลาเปลี่ยนปลาโค้ง
เปลี่ยนประคองคักแท้ปลา
นี่ครับโอ้ยมีแต่โตพอดีเลยพอดีต้ม
อึ่งนี่โลละเนี่ยน่ะ
350ดีแม่ เอาไปต้มไหมครับ
ว่าอีก300
<laughs> มันกำลังมาเลยครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวผมเลาะไปเบิ่งทางผีน้ำก่อน เดี๋ยวผมพามาทางผีน้ำครับ โอ้มาหลายเลยเด้อครับเบิ่งแต่ว่า มันหาแบบตัวใหญ่ๆฮะนะ ผมไปเบิ่งตัวใหญ่ๆก่อน มันมี หลายๆร้านอยู่หั่นนะครับว่าบ่รู้ว่าร้านใดเพิ่นสิได้ตัวใหญ่ๆมาเบิ่งทางร้านแม่น้อมก่อน อึ่งบ้านเฮาเด้อครับแถวนี้เพิ่นว่าลมแรงโอ้น่าจะลมอีหลีครับเพราะว่า เบิ่งไอ้ใบต้นกกสะแบงบ่ครับกกสะแบงหรือกกหยัง โอ้ดอกกกสาดครับ ดอกสาดกับดอกคูณ อ๋อพี่เด้ออึ่ง ห่านแม่น้อมครับ เบิ่งลูกค้าเพิ่นคักแน่อีหลีเด้อครับลูกค้าเพิ่น โลละ300เท่านั้นเด้อพี่น้องครับ ปาดโธ่
อย่าบ่เอาหลาย เอาเครื่องโล
โลละเท่าใดก่อนแม่น้อม โลละ300บ่ครับ มาเด้อครับมาเด้อครับเอื้องไข่มาแล้วเด้อ เอื้องบ้านเฮาเด้อพี่น้องนี่ทางนี้ฝนมันตกแห้งอะนะ โลละ300เท่านั้นพี่น้องครับ
100เอาไปกินน้ำข้าวมัน
<laughs>
107 บาท100
อ้าวมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับเอื้องไข่มาแล้วมาแล้ว ห้องอกอกแอกมาแล้ว ตลาดนัดบ้านเฮาเอาเดี๋ยวผมสิย่างวนกลับมาซื้อเอื้องอยู่ เอ้าลูกค้าเพิ่นกำลังเลือกเอาครับ <laughs> โลละ300เด้อพี่น้องครับช่วงนี้พอซื้ออยู่ดอก ช่วงมันหันมันโลละ500เพิ่น ตอนนี้พอซื้อครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้พอซื้อกินอยู่ ตัวนี้ปลาแม่น้ำโขงครับเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งเอื้องน้ำเพิ่นอยู่ เดี๋ยวผมพาเบิ่งปลาครับก่อน ปลาแม่น้ำโขงครับห่านแม่น้อม ปลาตองปลานกเขาปลาอีกำปลาโจกครับ ปลาอีกำก็เป็นตาเสียบปลาเปียน อ้าวคน อยากได้หยังเบิ่งเอาครับทางนี้ ของปลาปลาแม่น้ำโขง ปลานกเขาโลจักบาทก็ครับโลละ60อ๋อ เอา ราคา60อีหลีเด้อครับบ่ได้ตัว <laughs> เบิ่งลูกค้าเพิ่นออนซ่อนเอื้องเด้อเบิ่งไปเบิ่งเอื้องน้ำเพิ่นก่อน ซื้อจัก ร้อยจักใดนี่นะครับพอได้เอามาเนี่ย ว้าดนี่ลูกค้าเพิ่นเลือกเอา เลือกเอาเลือกเอานะ <laughs> มาแล้วนะครับมาแล้วครับเอื้องเอามาเบิ่งเอาครับตลาดมันนี้ก็คึกคักในจังหน่อยอยู่เพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับพี่น้องครับ ฝนก็มาตกใส่ช่วงไอ้สงกรานต์พอดี ซื้อผู้ละร้อยละใดพอแต่หายอยากเนาะครับเนาะ
คือได้มาไว้แต่อึ่งฮักกับฝนตก
ไม่พอยังเสียเอาไปไต่
ไปไต่เอาเมื่อคืนนี่เพิ่นนะ ห่านแม่น้อมเด้อครับเอาของปลาปลาแม่น้ำโขงเพิ่นกำลังสะออกจากถุงครับ ผู้ใดมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเนาะมาบ้านเฮาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแม่ค้าบ้านเฮาครับ มาเบิ่งของป่ามาเบิ่งอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮา โอ้เป็นตะลมแห้งอยู่เด้อเมื่อคืนครับพุ่นนะ ไอ้ใบไม้เศษใบไม้นะครับเต็มถนนเลยเพิ่นว่าลมแห้งนำนะครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกลมแห้งเพิ่นว่า เอาแม่ค้าเพิ่นกำลังแกะกำลังใหญ่ออกครับ นะผม อยากได้ปลาย่อนอยากได้อึ่งอยู่
บ่มีหมู่คอยเลยปล่อย
น้องบ่เฮ้ยนี่
เอาดอกกระเจียวบ่ได้มาบ่นาง
เบิ่งผมเบิ่งปลาย่อนครับ
อยู่หน้ารถบ่ทันแนวลงดอกกระเจียวค่ะ
ปลาย่อนปลาย่อน
เราว่าไว้หันแล้วเราอ่ะ
ปลายอนปลายอน
อันนี้ก็บักพริกของ
บักพริกกับบักพริกของ
บ่แม่นมีแต่ปลาของ
<laughs> มีแต่ของใกล้ๆแม่น้ำโขงเบิดครับแถวนี้สายปลาโขงสายของปลา
ของเนาะ
ถูกต้อง
ของเจ้าของ
เขาพวกไปกับของคือกัน
ทั้งนี้ก็ของเจ้าของ
ร้อยเดียว
ข้าวโพดก็ของกับมันแก้วก็ของ
ไม่เลย
มันของคือกันสายของสายโขงครับแถวนี้เอา
ปลานกเขากิโลละ60 บาท
ผู้ใดมักแนวใดมาเลือกเบิ่งเอาครับ
60 บาท
อยากได้ปลาย่อนตัวใหญ่ก็มีอยู่เด้อครับเนี่ย
ปลาปาก
ปลาย่อนนี่โลเท่าใดครับ
ตัวนี้150 บาทปลาย่อนหมูตัวนี้ปลาย่อนของโล 200
โอ้ เอานี่ให้จักโลหนึ่งเนี่ย เอาตัวที่มันเตืองในเพิ่นสิเอาไปปิ้ง
ร้านหายเลย
<laughs>
ปุ๊บแสบปั๊บเลย
เอาเดี๋ยวเอาปลาย่อนกันครับพี่น้องครับนี่ล่ะสินค้าบ้านเฮามาเบิ่งเอาครับช่วงนี้ กับบรรยากาศอากาศเย็นๆเด้อมื้อนี้ครับ อึ่งก็มาอยู่3เจ้ามื้อนี้เดี๋ยวเราจังไปรอเบิ่งทางพุ่นนำกันอีกครับ เอาได้แล้วครับพี่น้องครับผมซื้อปลาย่อนไปปิ้งนะ ปลาแม่น้ำโขงห่านแม่น้อมครับ เดี๋ยวเราไปเลาะทางพี่นำกันครับว่าเพิ่นยังมีอึ่งมีหยังบ่ อู้แต่ว่าหล่องลอยครับเนี่ย เบิ่งครับลมแห้งเด้อครับพูนเศษใบไม้นะ เบิ่งครับเศษใบไม้พวกอันนี้มันปลิว เข้ามากลางถนนเลยครับพี่ อ๋อเพิ่นว่าลมแห้งไหม อยู่ไสเนาะมีอึ่งอีกเนาะ บรรยากาศดีครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยหั่นล่ะ พูนผลตลาดเพิ่นยาวมาพุ่นครับ แต่ว่าทางนั้นจะเป็นของใช้ซะหลายกว่านะครับเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ในครัวเรือนนะ เอามาเลาะเบิ่งแนวกินนำพี่นำกันครับ อึ่งก็ขายดีอยู่ครับช่วงนี้ราคาน่าฟังอยู่ครับพอซื้ออยู่ราคาโลละ300 บาทเนาะ บ่ค่อยแพงปานใดครับ ช่วงก่อนที่มารอบแรกหั้นโลละ500พุ่นครับแต่ว่าตอนนี้พอซื้ออยู่เด้อ
บาทจ้า
พอซื้ออยู่ครับช่วง เอารอชมบรรยากาศมาให้พี่น้องกันครับเพื่อมีอึ่งอีก
สาวเดียวครับสาวเดียว
แต่ว่ามันโตบ่ค่อยใหญ่หั้นนะครับพี่น้องครับผมว่าอยากได้ตัวใหญ่ๆจักหน่อย อาหารสำเร็จกับข้าวสำเร็จมีเด้อครับนั้น ข้าวจี่
แกงอ่อน
เพิ่นมีเท่าพร้อมตัวนะ <laughs> เอาเดี๋ยวเรารอเบิ่งอีกก่อนครับ เนาะรอมาเบิ่งครับพี่มีหยังบ่บู๊ร้านทางพุ่นเพิ่นก็คือสิห่มๆบัดนึงไหมครับพู้นแถวพุ่น เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งนำกันครับว่าอิหยังบ่เพิ่นห่มหยังกัน โอ้ยพุ่นน่ะอยู่ไกลๆพุ่นครับ เนาะ มีแหน่แล้วเด้อครับอึ่งหั่น เป็นอึ่งแถวบ้านเรา ไปรอเบิ่งของกินทางนี้นำกัน อ๋อเพิ่นซื้อพวกข้าวมันกงข้าวมันไก่เป็นอาหารสำเร็จครับแถวนี้ เป็นร้านกับข้าว มีหลายแนวอยู่ครับ ซุปหน่อไม้ซุปบักหมี่หมกไก่ครับ เอารอเบิ่งพี่ทางพี่นำอีแม่ลาบเหนียวลาบปลาตอง
ลาบปลาตอง
ซุปบักหมี่ลาบเนื้อ
มังมี่ซุปผักติ้ว แล้วก็ลาบปลาดุก
ซุป ผักติ๋วโอ้มีหลายอย่างมีแต่แนวตาแซ่บเด้อครับ
ลาบปลาดุกแล้วก็ซกเล็ก
ป่วนมีซกเล็กพร้อม <laughs> อึ่ง คือสิเบิดอยู่ทางนั้นเด้อครับอึ่ง คือจั่งบ่เห็นอีกแล้วแหม
อาจินวิ่ง
แม่บ้านมาให้ซื้อผักมาผัดคือจั่งบ่เห็นผักอันผัดเนาะ มีแต่ผักบุ้งนี่บ่ เอาเลาะเบิ่งนำกันครับ หน่อไม้เห็ดฟางทางนี้ ใส่เนาะผัดเอาไปผัดเนาะ ตัวนี้ปลาอะไร คล้ายๆปลากระแตบ
ปลายอน
ปลาย่อนบ่ครับอ๋อ
นี่แหละปลายอนของ
<laughs> ปลาย่อนของ ผมพาไปได้ปลาย่อนปลาย่อนมูน <laughs> โอ้ตัวนี้ของปลาโขงมัน
แสบมันข้าว
แม่นบ่ครับ
อันนี้ปลาของแท้นี่เห็นเหมือนจะคนละแบบว่าของเจ้า
แม่นอยู่จังว่าผมว่ามันโตคนละแบบเลย เออผมน่ะไปได้ตัวนี้มาไหม
เจ้าปลายอนโม่น
ตัวนี้มันเป็นปลาแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องครับ
โค้งตัวนี้ปลาเขาตักซอด
อ๋อนี่บ่ครับ
นี่แหละปลาของตักซอด
โอ้เสียดายเด้ผมพอไปได้ตัวนี้มาล่ะ เอาเดี๋ยวโอกาสนะ
โลจักบาท
150ครับแม่ ตอนนี้จักบาทครับ
ปลาของนะเขาสิขาย250
อ๋อ มันคนละอย่างเด้อพี่น้องครับมันโต
คนละราคา
คนละราคาละโตมันบ่คือกันเด้อ
แต่ว่าข้าวกินบ่ได้คอยซื้อไปกินแหละข้าวปลาเลี้ยงนั่น
นี่บ่ครับมันเป็นปลาเลี้ยงบ่พวกนี้โอ้ผมก็นึกว่าแต่มันเป็นปลาธรรมชาติ
ปลาเลี้ยง เขาเจ้าก็ซื้อมาโลละ80 บาท
อ๋อครับ
เขาเจ้าก็ช่วยตอนปลาของขึ้นนั่นล่ะ
ผมว่าอยู่
ปลาคนละแบบ
โตมันบ่คือกันเลยเด้
บ่
มันเป็นแบบ
เบิ่งโตมันที่มันก็บ่คือกันได้ล่ะ
มันบ่คือกันเลยครับ
ปลาเลี้ยงท้องมันสิใหญ่ๆ
แม่นตัวนี้มัน
กินอาหาร
ท้องมันคล้ายๆปลา
อันเด้อันเด้อันท้อง
คือปลาทูคือปลากระแตบเนาะ
ปลาธรรมชาติ
ครับ
ปลากระเทียม
นั่นๆเห็นบ่มันตัวแบนๆคือปลากระแตบนี่ครับเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องบัดนี้มันแตกต่างกันอยู่เด้อ
แตกต่างกันอยู่
<laughs> ปลามูลปลาโขงครับ
กินกับคนละแบบ
เพราะว่าเฮา
ปลาของ
ตัวนี้ปลาโขงแม่
นี่ปลาของน้ำเหล้าปลามูนปลาเกลือนเขา
ตัวนี้ปลามูล
ว่าของ
เอา เดี๋ยวรอบหน้าจังสิมาเบิ่งปลาแม่น้ำโขงครับตัวนี้มันเป็นปลาแม่น้ำมูล ปลาเลี้ยงพร้อม
โคตรก็ลงไปทายเขาตักปลา
อยู่ไสแม่อยู่ ปากบ้องเพิ่นบ่ครับ
แม่นปลาของสุดท้ายเลยเขาเจ้าตากปลา
มันคือ อ๋อมันปลามันกำลังขึ้นบ่แม่ช่วง
แก้ขึ้นแก้ขึ้นเมื่อวานมื้อนี้หันจักขึ้นบ่ขึ้นบ่ทันจัก
มันบ่แม่นปากบ้องของจะอยู่นะมันอยู่ตรงกลางระหว่างแก่งน้อยแก่งใหญ่นะ
บ่แม่นว่าแต่ปากบ้องขึ้นไป
อ๋อ ครับ
แต่ว่าปลาก็จะหาตั้งแต่นวลปากบ้องขึ้นไปเลย
สุดสายเลยบ่ครับแถวนั้น
สายรถแล่นลงหัวคลอง
ครับ
ลงไปทายที่ล่ะ
เอา ผมสิแวะลงไปเบิ่งอยู่
เรื่องลงก็ลง
เป็นตะม่วนเป็นตะม่วน
ไปไทยลงหันกันน่ะ
ครับ
เฮ็ด40 บาท
เขาเจ้าหาปลาสิเต็มอยู่เนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศบ้านเฮากำลังคึกคักเลย เอา เราเอามาชมเอาครับ เดี๋ยวผมพา ออกมาโซนทางนี้ โอ้ถ้าผมได้เป็นปลาแม่น้ำมูลทางนี้เป็นปลาโขงไปแล้วครับ ทางนี้เป็นปลาโขง ผมเราไปได้ปลาแม่น้ำมูลมาครับ
ปลา
มันซ่อนปลาย้อนแม่น้ำโขงเพิ่นตักซ่อนตักกันนะพี่น้องครับแถวบ้านเฮาเนี่ย ตักอยู่โขงนี่ครับ แต่ว่าราคามันก็จะ แพงกว่ากันแหน่จักหน่อยเด้อครับเพราะว่าปลาโขงกับปลามูลนี่ต่างกันอยู่ รสชาติมันก็จะต่างกันกินข้าวมันก็จะต่างกันนะครับ